สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นทางเรา WHYNEW Channel ต้องขออภัยเพื่อนๆที่หายไปนานมากนะครับ ด้วยความตั้งใจแรก ทางเราจะปรับเปลี่ยนคอนเทนต์เลยหยุดลงคลิปไป ประกอบกับปัญหาทางด้านสุขภาพของผมนะฮะทำให้การลงคลิปอะไรมันล่าช้าออกไปอีก พอมารู้ตัวอีกทีก็ 1 ปีแล้วครับ เอาละเข้าเรื่องกันดีกว่า วิดีโอนี้คือรายการใหม่ของทางช่องเรานะครับ ชื่อรายการว่า WHY LIVE: ร้าย PLAY อาจจะร้ายหรือ Live ก็ได้นะครับ เป็นรายการที่ผมจะมาเล่นเกมต่างๆในสไตล์ของผมเองนะครับ เพราะอย่างนั้นอาจจะไม่ได้เล่นเก่งเหมือน caster หรือยูทูบเบอร์หลายๆท่าน แต่มั่นใจได้เลยครับว่าผมตั้งใจเล่นและผลิตคอนเทนต์มาให้เพื่อนๆได้ชมแน่นอน และนอกจากนี้ทางช่องเรายังมีการนำหนังเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังเหมือนเดิมครับ แต่ก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์บ้านเมือง และข่าวสารที่เราได้พบกันในแต่ละวันนะครับ และจะเป็นยังไง ต้องขอฝากติดตามชมด้วยนะครับ ไม่นานเกินรอแน่นอน เอาล่ะ ก่อนเข้าเรื่อง ผมขอฝากว่าอนาคตทางช่องของเราก็จะมีการ stream เกมนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามผ่านช่องทางต่างๆ ได้เลยนะครับ และนี่คือเกม Legends of Runeterra นะครับ เป็น game card ที่เราได้ต่อสู้กับฝ่ายตรงข้าม ซึ่งรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ผมจะขอเล่าให้ฟังคร่าวๆว่า มันเป็น game card ต่อสู้ที่มีระบบพื้นฐานง่ายๆ แค่ทำยังไงก็ได้ให้ Nexus อีกฝ่าย มีพลังเหลือศูนย์ครับ ใครที่เคยเล่น game card อย่าง Hearthstone หรือดูการ์ตูนสมัยเด็กอย่าง Yu-Gi-Oh! ก็คงพอเข้าใจได้ไม่ยากครับ แต่ในระบบพื้นฐานง่ายๆ ก็จะมีความซับซ้อนความลึกของระบบเกมซ่อนอยู่ อย่างเกม Legends of Runeterra มีพื้นฐานตัวละครและเนื้อเรื่องจากเกม League of Legends ทำให้แชมเปี้ยนจาก LOL จะเข้ามามีบทบาทในเกมนี้ด้วย อย่างระบบ Up Level ของแชมเปี้ยน ถ้าเราทำตามเงื่อนไขได้ ตัวแชมเปี้ยนจะมีพลังโจมตี พลังชีวิต รวมไปถึง skill ที่มากขึ้นด้วย unit อื่นๆ ก็เปรียบเหมือนตัว minion ในเกม LOL เพียงแต่ unit ในเกมนี้ก็มีความสามารถต่างๆ ไม่แพ้ตัวแชมเปี้ยนเลย ด้วยค่าสถานะต่างๆ อย่าง Barrier Fearsome Quick Attack และอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมาย ถ้าให้พูดทั้งหมดตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ก็คงไม่เห็นภาพ เพราะงั้นเดี๋ยวไปรอดูในตัวเกมกันดีกว่า นอกจากนี้อาณาจักรรูนเทอร่ายังมีเวทมนต์ต่างๆ อีกมากมาย ที่มาในรูปแบบการ์ดเวทมนต์นั่นเอง การ์ดเวทมนต์ก็มีหลายรูปแบบทั้งเวทช้า เวทเร็ว และเวททันที หรือ Burst ที่ไม่สามารถขัดขวางได้ และผลของการกระทำของคนที่ทำทีหลัง ผลจะเกิดก่อน ฟังแล้วเพื่อนๆอาจจะงงนะฮะ แต่ถ้าไปดูในเกมแล้วจะเข้าใจได้ไม่ยากครับ การเผชิญหน้ากันของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนั้น ผลัดกันเล่นเป็นรอบ โดยที่จะมีฝ่ายโจมตีและฝ่ายป้องกันสลับกันไป โดยเกมนี้ผู้เล่นจะอัญเชิญแชมเปี้ยน unit หรือร่ายเวทมนต์ต่อสู้กัน โดยใช้ mana นะครับ โดย mana จะเพิ่มขึ้นรอบละ 1 หน่วย แต่ที่เกมนี้ต่างจากเกมอื่นคือ ถ้าเราใช้ mana เหลือ mana ที่เหลือจะถูกเก็บเป็น mana spell สำหรับใช้ร่ายเวทมนต์ได้สูงสุดถึง 3 mana เลยครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับการ์ดที่เราจัดมาแชมเปี้ยน กับเวทมนต์ที่เลือก และก็มือของเราว่าจะดวงขึ้นมากแค่ไหน มากพอที่จะกำจัดคู่ต่อสู้ให้ Nexus เหลือศูนย์ได้หรือเปล่า
Never underestimate the power of the Scouts Code!
ตัดมาที่gameplay ครับ เป็นการจัดคู่ใน rank จัดอันดับนะครับ ซึ่งผมที่เพิ่งเล่นมาไม่นานก็ยังอยู่ใน rank Bronze 2นะฮะ อาเสียดายที่ผมผ่าน rank 3มาแล้วนะครับ เพราะว่าเลข 3 นะครับ เป็นเลขของกลุ่มคณะราษฎรนะคณะราษฎรของเรา ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่แต่ว่าผมจะไต่ rank เพื่อจะไปครองสัญลักษณ์ชู 3 นิ้วบนโปรไฟล์ผมฮะ และผมก็ได้เจอคู่แข่งแล้วนะครับ เป็นคุณอันคุณ อัน 36 ซึ่ง 36 เนี่ย ผมว่าถือเป็นไซส์ที่เล็กกว่ามาตรฐานนะฮะ ล้อเล่นนะครับ เอาละโดยที่แชมเปี้ยนที่ผมเลือกมาใน deck นี้นะครับ ก็คือ Teemo กับ Zed นะฮะ ซึ่ง Teemo ก็จะมี skill ปลูกเห็ดนะครับ ซึ่งมีความสามารถไปเกาะตามการ์ด เวลาคู่ต่อสู้จั่วการ์ดถ้าการ์ดนั้นติดเห็ดนะฮะ ก็จะโดน1 damage เข้า nexus คู่ต่อสู้ ส่วน Zed นะครับ มี skill ที่เวลาโจมตีก็จะสร้างร่างเงาออกมา ซึ่งร่างเงาของ Zed เนี่ยจะมีพลังโจมตีและพลังชีวิตเหมือนกับ Zed ทุกประการเลยฮะ ถ้า Zed หรือร่างเงาโจมตีโดน nexus 2ครั้งก็จะ level up นะครับ ส่วนทางคุณอัน 36 ก็จะมีแชมเปี้ยนเป็นไพมีนมิดฟอร์จูนเล็กไซซึ่งมิดฟอร์จูนนี่ก็น่ากลัวนะครับ เธอมี skill ที่เวลา unit ใดก็ได้โจมตีจะทำความเสียหายทันที1 damage กับศัตรูทุกตัวแล้วก็กับ nexus ด้วยนะฮะ และมิดฟอร์จูนโจมตี 4 ครั้งก็จะ level up แล้วนะครับ แล้วคู่ไพกับเร็กไซนี่ก็เป็นแชมเปี้ยนที่เล่นกับ keyword Lurk นะฮะ ถ้า top deck เป็น unit จาก region เดียวกันจะบวกพลังโจมตีให้ทันที 1 หน่วยนะฮะ ซึ่งโหดมากนะครับ เรียกว่าเน้นตีเน้นต่อยกันรัวๆ และเมื่อเกมเริ่มก็ เหมือน game card ทั่วไปนะครับ ที่เราต้องมาเลือกว่าจะเก็บใบไหนไว้ใช้หรือว่าจะเปลี่ยนใบอื่นมาแทนที่นะฮะ และผมก็เลือกที่จะเอาโปโลแคนนอนออก เพราะว่าไม่อยากจะต้องทิ้งการ์ดใน turn แรกๆนะครับ แล้วก็ที่เอาไอ้พัดเดิลเนี่ยครับ Puffcap Puddle ออกเพราะว่าต้องการหาการ์ดค่าร่ายน้อยๆ มาเล่นใน turn แรกๆก่อนครับ แต่ก็ดวงนะครับทิ้ง Puffcat แต่ก็ได้มันกลับมาอีกนะครับ อยากได้ค่าร่ายน้อยๆ ก็ มาซะห้าเลยฮะ ได้ Get Excite มานะครับ ก็ดีนะครับ เอาไว้เก็บค่าแชมเปี้ยนได้สักตัว ไว้ทำ damage ได้ และนั่นแหละครับ โดนไปในราวแรกก่อน 2 damage ฮะ และนี่คือ deck Lurk นะครับ ถ้าใบบนสุดของการ์ดที่จั่วเนี่ยเป็น Legion เดียวกันก็จะบวกพลังโจมตีให้ 1 ถาวรเลยนะครับ ถ้าเราฆ่าไอ้ตัวนี้ไม่ได้ซึ่งรอบหลังๆเนี่ยมันจะตัวโตมากพลังโจมตีจะเยอะมากนะครับ แล้วมันยังมี keyword Fearsome อีกฮะ ซึ่ง keyword Fearsome เนี่ยต้องใช้ unit ที่มีพลังโจมตี 3 มาบล็อกนะครับ ไม่อย่างนั้นไม่สามารถกันการตีของ unit ตัวนี้ได้นะฮะ โอเคครับ จบ turn ไปในราว2เนี่ยสังเกตนะครับว่าโทเค็นรูปดาบเนี่ยจะย้ายมาอยู่ฝั่งเรานะฮะ หมายถึงว่าเราเป็นฝ่ายโจมตีในราวนี้นะครับ ผมเลือกที่จะลง Siden Shadow Seer ลงไปเพื่อหวังตี Nexus เขาคืนบ้างนะฮะ ด้วยความที่มันเป็น unit Elusive นะครับ ซึ่งความสามารถพิเศษของ unit Elusive เนี่ยคือต้องใช้ unit Elusive เหมือนกันในการบล็อกนะฮะ แต่ทางฝั่งคุณอั๋น36 ใช้ Spellbone Skewer สวนกลับมานะครับ ซึ่ง Spellbone Skewer เนี่ยครับทำให้ unit ที่เราเลือกโจมตี unit อีกฝ่ายหนึ่งนะครับ แล้วก็จะใบนั้นเนี่ยก็จะกลับไปอยู่บน top deck พูดง่ายๆว่าตาต่อไปจั่วก็ขึ้นมาก็จะเจอมันอีกรอบหนึ่งนะฮะ อ่ะนี่ไง มันกลับมาแล้วฮะกับพลังที่ lurk ไปจากรอบที่แล้วด้วยนะครับ ผมเลือกที่จะลง Solitary Monk นะฮะ เพราะว่า skill ของ Solitary เนี่ยจะเรียก unit เราขึ้นมือนะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่มี unit ที่ต้องเรียกกลับครับ ก็เลยลงเลย ทางฝ่ายคุณอั๋นลง Landmark มานะครับ Landmark เนี่ยเป็นเหมือน unit ที่ไม่สามารถโจมตีหรือป้องกันได้นะครับ แต่จะมีผลตามที่การ์ดได้บอกเอาไว้ฮะ ซึ่งความสามารถของมันคือการเลือกการ์ดที่จะจั่วขึ้นมาใน turn หน้านะครับ จาก 3 ไปเพราะว่าเขาต้องการ lurk นะครับ ผมผ่านนะฮะ เพราะว่าไม่มี mana จะใช้แล้วนะครับ โอ้ ลงมาอีกตัวแหละครับ เอ้าแต่ว่าส่งลงมาตีตัวเดียวนะครับ โอเคฮะ ก็ดีครับ ผมจะได้บล็อกเขาได้ เพราะเราไม่ยอมที่โดนตี Nexus ถ้าไม่จำเป็นนะฮะ ก็แลกกันเจ็บกันไปนิดหน่อยนะครับ และ Zed ขึ้นมือนะฮะ ซึ่งในราวนี้ผมมี mana พอที่จะช่วย Zed ได้โดยการ retreat นะฮะ ซึ่งถ้าอย่างนั้นก็ ถ้างั้นผมก็ลง Zed ไปเลยละกันนะ ครับ
I am the blade in the darkness.
เขาลง unit มา เอ้าเขาโอ้เขามอบโอ้ลง unit มาแล้วมันให้ keyword vulnerable นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ตีแม่งก่อนเลยครับ จังหวะนี้ อย่างที่บอกครับ skill Zed มันจะสร้างร่างเงามาช่วยตีอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้ใช้ spell เรียกพวกนะครับ เตรียม lurk แล้วนะฮะ ตาหน้าก็อาจจะโดนหนักนะฮะ ตาที่เขาโจมตีนะฮะ อ้าว และเขาไม่ยอมบล็อกร่างเงาของ Zed นะครับ ซึ่ง Zed เนี่ย ถ้าร่างเงาหรือตัว Zed เองตี Nexus ได้ 2 ครั้งนะครับ ก็จะ level up นะฮะ โอเคครับ จบราวนี้เราตีเข้า Nexus เข้าไป 6 นะฮะ รับไปเต็มๆ 6 damage นะครับ ราวนี้ landmark เขาครบกำหนดแล้วนะฮะ เลย summon unit ออกมาอีกตัวนะครับ แล้วก็ summon เซอร์ไซคอลเลอร์มา predict เพื่อให้ตีได้ lurk นะครับ เจอ deck lurk นี่ก็น่าจะเจอแบบนี้บ่อยๆนะครับครับ ผมเลือกที่จะลงชัมวัมลงมาเพราะมันคุ้มสุดนะครับ ตี 4 เลือด 3 ลงมาเอาไว้กะบล็อกเลยครับ Zed ผมโดนลากไปตีนะครับ เอาละเขาจะยังไงครับเนี่ย แต่ก็ยังดีนะครับที่เรายังมี mana เหลือไว้ retreat ไว้ช่วย Zed ได้นะครับ ตอนนี้ Zed จะได้ไม่ตายฟรีฮะ และที่ผมยอมโดน 2 damage เพราะเราจะเก็บตัว Elusive ไว้ตีเขานะครับ และนี่ครับ แล้วเราก็ลง Zed กลับไปใน 1 mana นะฮะ เอาละครับ Teemo แชมเปี้ยนอีกตัวหนึ่งขึ้นมือนะครับ ถือว่ามือขึ้นครับเกมนี้ ผมกำลังคิดอยู่นะว่าจะลง Teemo ไปเลยดีหรือเปล่า เขาจะมีอะไรมาฆ่าไอตัวนี้ผมไหมฮะ เพราะเลือดมันแค่1เองนะครับ แล้วผมก็เลือกลง Teemo ไปนะครับ ส่วนหนึ่งที่ผมกล้าลงก็เพราะว่าการ์ดบนมือเขาเหลือน้อยแล้วนะครับ เขาลงมาแล้ว Zed ผมโดน Vulnerable อีกแล้วนะฮะ แต่ยังไงก็ต้องตีไปก่อนครับ
Tread lightly, strike hard.
จังหวะนี้ ผมใช้ Mushroom Cloud นะครับ ซึ่งเป็นการปลูกเห็ดลงไปใน deck ของฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วการที่ผมใช้ Mushroom Cloud เนี่ยในการปลูกเห็ดไปก่อน 2 ใบนะครับ เพื่อที่จะได้มีเห็ดไปก่อน 10 ดอกเนี่ยที่จะทำให้ Teemo level up เร็วขึ้นนะครับ และ Teemo เจ้าหนูเราก็ level up แล้วครับ และผมก็ลงลุงเห็ดไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อบล็อก และมันก็ยังมี skill ที่ถ้าเราใช้ spell นะฮะ มันจะปลูกเห็ดเพิ่มให้ทันที 3 ดอก และนี่ครับ โดนไปแล้ว และนี่ครับ และนี่ครับ จั่วเจอครับ รับไป1 damage จ้า และเขา predict ลงมาอีกแล้วนะครับ ลง unit 43 ลง unit 43 ลงมานะครับ ยังดีที่เรามี Get Excite นะฮะ ที่ถ้าเราทิ้งการ์ด1ใบ มันจะทำ3 damage ต่อ unit หรืออะไรก็ได้นะครับ อะไรก็ได้นี่คือหมายถึงจริงๆ จะยิงเข้า Nexus เขาไปเลยก็ได้นะครับ แต่ผมต้องยิงเซอร์ไซคอลเลอร์43 ไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้ที่เราจะได้ไม่เจ็บหนักนะฮะ และก็เป็นไปตามที่เขาวางแผนนะเขาจะลากเซตผมไปกินนะครับ เซตผมโดนลากไปกินแล้วครับ แต่เราเอาลุงเห็ดมารับ damage อีกตัวดีกว่านะฮะ เราจะได้ไม่เจ็บหนักครับ เอาเราได้ Teemo มาอีกใบนะครับ นี่ครับเวลาเราได้แชมเปี้ยนอีกใบ ถ้าเรามีแชมเปี้ยนอยู่แล้วในสนามนะครับ มันจะกลายเป็น spell ให้เราได้ใช้ครับ แล้วก็จะสับแชมเปี้ยนตัวนั้นกลับเข้าไปใน deck ฮะ ก็คือการ์ดแชมเปี้ยนมันจะไม่เสียเปล่าถ้ายังไม่โดนฆ่าตายนะครับ มันก็จะกลายเป็น spell ให้เราได้ใช้นะฮะ และ Teemo ที่ level up นะครับ ก็จะมี skill คูณ 2 เห็ดที่เรามีอยู่ใน deck คู่ต่อสู้นะฮะ นี่ครับเขามี 30 ใบแต่เขาโดนปลูกเห็ดไป 44 ดอกแล้วครับ เขาลง Snapjaw Swarm มานะครับ ไอตัวนี้ลงมาถึงตีได้นะครับ
If I must.
ถึงแม้มันจะ 0-2 นะฮะ แต่ว่าด้วย deck เลิฟนะฮะ ลงมาแล้วบวกพลังโจมตีเป็นตี 3 เลยนะครับ คราวนี้ ถ้าเราเจอเขาเนี่ยมือขึ้นจริงๆนี่ เราแทบจะโดนตีแทบทุก turn เลยนะครับผมว่า โอเคครับ เขา Nexus เหลือ 1 ครับ Teemo เราตัวเดียวก็น่าจะเอาอยู่ และนั่นแหละครับ เห็ดเราการ์ดไปเดียวเจอไป 2 ดอกครับ โอเคฮะ จบครับ Nexus โดนเห็ดเมาตีแตกนะครับเกมนี้ และชัยชนะก็เป็นของเรานะฮะ อย่างที่บอกยังไงผมก็จะไปชู 3 นิ้วใน rank ของ LOR ครับ ขอบคุณครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Legends of Runeterra กับ deck Teemo เห็ดเมานะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และฝากติดตามช่องทาง stream และโซเชียลมีเดียอื่นๆของช่องเราไว้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ